สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องขวัญยิปซี Channel ค่ะ เป็นช่องที่เกี่ยวกับการทำนายดวงชะตาด้วยศาสตร์ยิปซีนะคะ และแบ่งปันความรู้ดีๆในเรื่องของโหราศาสตร์กันค่ะ วันนี้นะคะหมอขวัญจะมาเปิดไพ่ทำนายดวงชะตาให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ ประจำเดือนมกราคม พศ 2564 ค่ะ ก็มาดูกันนะคะว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของชาวราศีพิจิกบ้างนะคะ เปิดมา เดือนแรก <laughs> ก็มีทั้งข่าวดีและข่าวร้ายปนปนกันนะคะ ข่าวดีก็คือ ศัตรู จะกลายเป็นมิตร ศัตรูภัยพาล จะไม่ทำอะไร <laughs> ทำอันตรายใดๆเรานะคะ แต่ สิ่งที่น่าสนใจคือมิตร อาจกลายเป็นศัตรูนะคะ เรา จะถูกจับตามอง ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิก ขอโทษค่ะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ อาจโดนจับผิดอยู่เรื่อยๆ ทำอะไรก็ถูกขัดขวาง ทำอะไรก็ถูก ขัดใจนะคะ ในช่วงเดือนมกราคมนี้ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจะต้องทำใจดีสู้เสือไว้นะคะ ไม่โวยวาย ไม่แสดงออก เฝ้ามองดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ เรื่องร้ายอาจกลายเป็นดี แต่ต้องใช้เวลา ต้องอดทน ค่อยๆจัดการไปนะคะ เอาค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าในด้านของการงาน การเงินความรักเป็นยังไงบ้าง อันแรกการงานนะคะ มีความเติบโตนะคะ ตำแหน่งสูงขึ้น เติบโตไปพร้อมๆกับทีมงาน บริวารรอบข้างค่อนข้างมีส่วนสำคัญ เติบโตคนเดียวไม่ได้ ถ้าไปคนเดียวหรือเด่นคนเดียวอาจจะถูก รังแกนะคะ ต้องมีทีมงานหรือมีผู้ใหญ่ผลักดันนะคะ การตัวเดียวๆอาจจะสร้างศัตรูได้ การค้าขายมีจังหวะที่ดี แต่ก็ยังไม่รวดเร็วทันใจ บางสิ่งบางอย่างข้อตกลงบางอย่างก็ต้องรอคำตอบนะคะ คนที่ตกงานจะได้งานแต่เป็นงานที่เหมือนพอจะทำไปก่อนหารายได้ไปก่อนยังไม่ตรงใจ เป็นงานที่ยังไม่ค่อยถูกใจมากสักเท่าไหร่นะคะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่การเงินบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกจะเป็นยังไงนะคะ อันแรก เงินออมดีค่ะ เงินเก็บดีไม่ค่อยรั่วไหลนะคะ การค้าขายก็กำไรดีนะคะ มีแต่เพิ่มพูนไม่ค่อยติดลบนะคะ เนื่องจากว่าทำธุรกิจดี การเงินที่วางแผนไว้เนี่ยทำได้อย่างรัดกุม มันก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาตามมาในช่วงเดือนมกราคมนะคะ เมื่อการค้าดี มีคนรู้จักมากขึ้น ก็ช่วยส่งผลให้การเงินเราดีตามไปด้วยนะคะ แล้วก็มาดูด้านของความรักบ้างนะคะ ความรัก จะหมดเวรหมดกรรมกับความรักครั้งเก่า ใครที่เคยถูกตอแยก็จะสบายใจขึ้นนะคะ คนที่แอบรัก จะได้ทำความรู้จักกันมากขึ้นนะคะ คนที่รอคู่ชีวิตอยู่ คนที่รอคนเก่าอยู่เขาจะกลับมานะคะ ใครที่รอพ่อของลูกเขาจะกลับมา ความสัมพันธ์และความรักเพิ่มพูนทวีคูณขึ้นนะคะ มีโอกาสพัฒนากันต่อไปนะคะ โอเคนะคะ การทำนายดวงชะตาของชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกก็จบลงเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็กด Sub นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งไว้นะคะ จะได้แจ้งเตือนสำหรับคลิปดีๆในครั้งหน้านะคะ วันนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีนะคะ บ๊ายบายค่ะ